คนลาออกเพราะปัญหาหลักๆคือหัวหน้านะ จริงๆ เรื่องของการลาออกบ่อย ลาออกเร็วนี่ก็เป็นเรื่องธรรมดา หลายองค์กรต้องเจออยู่แล้ว บางทีเข้ามาทำงานแบบเดือนเดียวก็ลาออก แต่จากผลสำรวจอะคนลาออกเพราะอะไร ปัญหาหลักๆ คือมาจากหัวหน้านะ คนลาออกเพราะหัวหน้าค่อนข้างเยอะ แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องความเครียดในการทำงานอะไรพวกนี้ เท่าที่ผมเห็นพวกผลสำรวจหรืองานวิจัยอะไรพวกนี้ก็เขาก็บอกว่าคน Gen Z เนี่ยเปลี่ยนงานบ่อยที่สุดจริงๆนะ แต่ด้วยทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าคน Gen Z เขามี option ในการประกอบอาชีพหรือว่าไปสร้างรายได้อะไรเยอะมาก เอาแค่อย่างงานประจำเนี่ยก็มีพวกแพลตฟอร์ม อย่างแพลตฟอร์มหางานสมัครงานอย่าง JobBKK มีทั้งพวกแบบ Recruitment ต่างๆ ที่คอยจะแบบ support งานให้กับเขา คือหางานมันง่ายกว่าเมื่อก่อนในการเข้าถึงตำแหน่งงานว่างต่างๆ และยังมีพวกงานเสริมหรืองานอื่นๆ อีกที่มันสามารถหาได้บนออนไลน์หมดแล้ว อย่างพวก e-commerce พวกโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้ ปัจจุบันมันมีอาชีพขึ้นมารองรับในการสร้างรายได้ให้พวกเขาแบบเยอะขึ้นมากอ่ะ เขาไม่ต้องมานั่งแบบว่าเฮ้ยงานประจำมันคือทุกอย่างสำหรับเขาอ่ะเออสำหรับผู้ประกอบการที่ต้องการหาผู้สมัครงานนะครับ ก็เข้ามาหาจากเว็บไซต์ JobBKK ได้นะครับ มีทั้งเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน เข้ามาหาด้วยการประกาศตำแหน่งงานว่างของคุณ หรือสามารถ search หาเรซูเม่ตามคุณสมบัติที่คุณต้องการก็ได้